ดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง PTG Gamer นะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Tower of Newty นะครับผม เกมที่เพิ่งเปิดตัวมาในเมื่อ 7 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วก็ก่อนที่เข้าสู่เกมตอนนี้ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ว่าทำไมผมถึงลงคลิปช้า เนื่องจากวิดีโอผมทำถึงเกือบถึง 1 ชั่วโมงเลยเนี่ยแหละครับ แล้วก็ความยาวของคลิปวิดีโอน่ะมันค่อนข้างถึงประมาณเกือบถึง 1 ชั่วโมงเลยเนี่ยแหละครับ แล้วก็มันจะมีของมากมายมาให้สำหรับพวกสายฟรีแล้วก็สำหรับผู้เล่นที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพราะงั้นเราก็ไปเริ่มเกมกันเลยครับ อ่าฮะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ท่านผู้บัญชาการทำอะไรกันแน่เนี่ย
นี่มัน เจ้านายเรียกหาฉันเหรอคะ
ไอร็อกส่งใครบางคนเข้ามาในเขตกักกันเนี่ยสิ ให้ตายสิ เอาละ ข้อมูลทุกอย่างฉันเรียบร้อยแล้ว ได้เวลาปล่อยหมาล่าเนื้อแล้วล่ะ เอาละ ครั้งนี้จะเป็นยังไงโอ้กล้องวงจรปิด สัญญาณเป้าหมายหายไป ผมระบุตำแหน่งไม่ได้แล้ว ระวังตัวด้วยที่นี่มีบางอย่างผิดปกติ นั่นมัน อะไรน่ะหมาเหรอหมาอะไรกันแล้วนั่นน่ะ โอ้โหแถมเป็นหมาสองหัว หนีเร็ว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 เข้าเร็วครับเร็วเร็วมันเป็นกับดักเร็วเร็วเราต้องปล่อยพวกมันไป เร็วระวัง แยกกันไปเร็วเข้าเร็ว ครั้งนี้ผมจะเลือกตัวละครฝั่งไหนผมก็ขอเลือกฝั่งชายก็แล้วกันนะครับ ส่วนชื่อผมก็จะเอาเป็นชื่อของแน่นอนครับต้องเป็นชื่อทางช่องครับ PTG Gamer ครับผม ตอนนี้ผมก็เอาชื่อนี้เลยนี่แหละครับ ไหนครั้งนี้ผมขอรีบไปเลยนี่แหละครับอ้าวชื่อนี้มีคนใช้ไปแล้วฮะ หรือว่าคงพ่อผมใส่อีกแบบหนึ่งโอเคแบบนี้น่าจะดีกว่านะครับ โอเคได้แล้วครับ ทีนี้ก็ไปกันต่อ มันตามมาไหม คุณพระเจ้า เกือบหนีไม่ทันแน่เมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้ผมก็รอดาวน์โหลดให้มันเข้าไปอยู่นะครับตอนนี้รอสักพักหนึ่งนะครับ ไหนดูเนี่ยเข้าได้สักทีครับเฮ้ยเหนื่อย วันนี้ไม่ใช่วันของเราเลยจริงๆเก็บได้ดาบครับเก็บดาบขึ้นมา เหมืองที่นี่ไม่ได้ถูกกล่าวถึงในข้อมูลครับ พลังงานสำรองเล็กน้อยขอร้องล่ะอย่าเพิ่งมางานเข้าตอนนี้ได้ไหม ไม่นะ เจ้าพวก monster พวกนั้นอยู่ในนี้ได้ยังไงอ่ะ เจ้าพวก monster กลายพันธุ์โอ้โห แถมเป็น monster กลายพันธุ์ที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับนั่นน่ะเป็นตัวที่เหมือนเพิ่งถูกจัดทดลองเลย หาทางหนีไม่ได้แล้ว ต้องสู้เท่านั้น นี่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 ชิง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 นี่นี่ นี่ไง ว้า ต้องหาวิธีแล้วล่ะต้องหาวิธีออกจากที่นี่ตอนนี้เดินตามเส้นทางที่เขาบอกเลย ปีนกำแพงขึ้นข้างหน้าของคุณโอเคเอาละกระโดดกระโดด หีบ กดหีบก่อนนี่จะได้ของอะไรครับกำลังเปิดใช้งาน ได้รับแกนไฟฟ้ามาครับหนาวจังหนาวเป็นบ้าแน่ เฮ้ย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 ผู้เฝ้าประตูนรกแน่ไอหมาจรบ้านั่นโอ้หมาสองหัวนี่นี่ไฟนี่ไฟ เตะแล้วก็กระโดดนี่แล้วก็ดาบแล้วก็ นี่เอ้ยหลบหลบ อาจ้า นี่ฟัน ถ้าทางไม่ชนะแน่นอนเพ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 นนะครับทางจะอยู่นะโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ผมจะลื่นตกหน้าผา no no เฮ้ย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 โอ้ กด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 กระโดดกระโดด เกือบไปแล้วนึกไม่ถึงเลยว่าเจ้าตัวใหญ่นั่นมันจะตามมาตายเถอะ ต้องรีบไปที่ติดต่อศูนย์บัญชาการข้างหน้าจะมีทางออกแน่นอนต้องรีบไป อาการประตูที่จะเปิดนี้ได้จะต้องใช้ระบบไฟฟ้า ให้ตายเถอะเจ้าพวกกลายพันธุ์น่ารำคาญแต่เป็นพวกกลายพันธุ์ลิงกระเจี๊ยกกระเจี๊ยกซะด้วย โอ้ยหาทางหาทางนี่จะจัดการทีเดียวนี่ครับเปิดนี่ครับเปิดนี่ครับเปิดนี่เปิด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  นี่มาแล้วครับ ไหนดูซิว่าจะควรใช้อันติดีไหมอ๋อไม่ควรว่ะ โอ้ยตัวที่เหลือมาแล้วครับตัวที่เหลือมาแล้วนี่นี่ฟาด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 นี่ครับนี่นี่โอ้ฮะ นี่กระโดดสายฟ้าพิฆาตนี่ไงนี่กระโดดสายฟ้าพิฆาตอีกรอบแต่ก็ไม่ได้ไหวเลยครับนี่นี่ นี่กระโดดขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็นี่ เอาละครับโอเคขอไปกดเอาของก่อนครับไปเอาของเปิดหีบโอเค โอ้เหนื่อยเป็นบ้าตอนนี้ไม่น่าเอาของอีกแล้วอีกนิดเดียว ตอนนี้ต้องรีบไปที่ประตูทางออกต้องรีบไปทางออก เครื่องยับยั้งพลังงาน อีกนิดเดียวอีกนิด ฮะ ได้รับเป้าหมายแล้ว เข้าใจแล้ว เดี๋ยวพวกเราพามันไปด้วย และลบความทรงจำของพวกมันด้วย ตอนนี้ก็ประมาณนี้นี่แหละฮะ โอ้ดาวโหลดอีกแล้ว อุ้ยดาวโหลดอะไรกันนักหนาน่ารำคาญ ให้ตาย เราจะถึงหรือยังเนี่ย เอาเข้าเร็วๆสิ เข้าเร็วๆครับ เร็วๆเข้าสิครับ เจ้านี่นี่เครื่องนี้นี่ไอ้สันนี่รีบๆเข้าสิครับนี่กำลังเข้าไข้ได้เข้าเข็มเลยนะครับเมื่อกี้นะ เอาเข้าแล้วครับ ซีดอัตราการเต้นหัวใจของเขาคงที่แล้ว ช่วงเวลาที่เลวร้ายผ่านไปแล้ว ตอนนี้ได้เวลาพักฟื้น เมื่อกี้ขยับเหรอ แสง เกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ยเห็นฉันไหม ซีดมานี่เร็ว
気がついたか。
คุณรู้สึกตัวหรือยัง
サプレッサーは問題ない。
ดูเหมือนว่าเครื่องจะยังขยักไม่เป็นไร
安心しろ。
ไม่ต้องห่วง
もう大丈夫だ。
แต่ผมก็พูดผิดครับช่างมาเถอะฮะ อ่านตามไม่ทัน ผมอยู่ที่ไหนอ่ะ เฮ้ย ที่นี่มัน พอเราเข้ามาตรงนี้เราก็จะต้องคุยกับซีดนะครับ เพราะว่าเราต้องถามซีดว่าตอนนี้สถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างนะครับ
サプレッサーのエナジープールを
เครื่องยับยั้งของคุณได้รับการแทรกแทนเกี่ยวกับเซลล์พลังงานใหม่รู้สึกดีขึ้นไหมครับ
新しいものと取り替えた。少しは楽になったか。
ดีขึ้นเยอะ แล้วคุณคือใครเหรอครับ
かなり。
คุณออกไปข้างนอกมาทั้งวันแล้ว ฉันคิดว่าคุณเป็น
こいつはシャーリー。
นั่นเชอรี่
俺は兄のジーク。
ผมซีดเป็นพี่ชายของเธอผมรับหน้าที่ดูแล
このシェルターの責任者だ。
ที่หลบภัยแห่งนี้ครับ
あなたたちが助けてくれたのか。
คุณช่วยผมไว้เหรอ
うん。
ใช่แล้วเราเจอคุณ แต่ตอนนี้ผมขอข้ามนะครับ ตอนนี้ผมขอข้าม ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่เราต้องตามคุณเชอรี่ไปนะครับ ผมไปหยิบดาบก่อนฮะ อาวุธคู่ใจของผม ที่นี่มัน โอ้โห ดูนั่นสิครับ ยานอวกาศ ไม่เดี๋ยวครับ ต้องพูดยานบินซะมากกว่าครับ ยานอวกาศได้ไง เฮ้ย ช่างเถอะครับ อ๋อ เป็นวิวที่สวยมากเลยล่ะครับ ลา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  ก็ไม่ได้มอมแมมเท่าไหร่ ฉันพูดถูกไหม
シャーリーとジークはここで育ったのか。
คุณกับซีโตที่นี่เหรอ เราอยู่ที่นี่ตั้งแต่เรายังเด็กน่ะ หรือยังเล็กเลยแหละจ้า ตอนนี้คงยังมีคนไม่มาก ทุกคนช่วยรวบรวมสร้างขึ้นที่นี่ เมื่อกี้อ่านไม่ทันครับ ชี โอ้โห ท่าทางจะ อุ๊ยท่าทางจะเป็นอะไรที่ไม่คาดการเลยนะครับโอ้โหเป็น AI ครับท่าทางจะเป็น AI ที่ค่อนข้างน่าสนใจแถมมิน cutie น่ารักมากเลยอะครับโอ้โห cutie น่ารักมากคุณเซลพร้อมแล้วคุณไปได้แล้วทีม นี่คือ สวัสดีฉันชื่อ เมื่อกี้มันก็ข้ามโคตรเร็วเกินไปไหมครับเนี่ยคำบรรยายเนี่ย
ミアはこれでも役に立つのよ。
มีอาเป็นผู้ช่วยฉันซีเจอเธอในซากปรักหักพังแห่งหนึ่งน่ะ
お兄ちゃんの遺跡から見つけてきたの。でも言語モジュールにちょっと問題があって、
แต่ โมดูภาษานิดหน่อยบางครั้งก็พูดเลยพูดจาตลกหรือโดนไวรัส
時々会話が変なの。すみません。ミアは皆さんに正しく伝わるよう努力します。
ขออภัยฉันพยายามทำให้คำพูด ของฉันดีขึ้นค่ะ
いいのよ。
เธอทำได้ดีแล้วเมีย
早くこちらへ。
ได้โปรดตามเรามา
セリーンさんをお待たせしてはいけません。
ไม่ปล่อยให้คุณเซรี่รอนานนะคะ พอมาถึงตอนนี้เราก็ต้องตามคุณเชอรี่แล้วก็มีอาไปนะครับ เกาะแห่งนี้คือเกาะแห่งแอสตรา ผมก็ขี้เกียจพูดรายละเอียดเยอะนะครับมันค่อนข้างเยอะเกินไปเพราะงั้นผมขอข้ามตรงนี้ไปเลยครับ ตอนนี้ level up เป็นเลเวล2แล้วครับเขาจะให้เราเลือกว่าจะวิ่งแบบไหนผมขอวิ่งแบบบังคับเองดีกว่าครับมันง่ายดีฮะ เฮ้ยเธอเห็นยานรบข้างหน้าไหม
ねえ、あそこに戦艦があるでしょ。
นั่นคือเบเฮเลมพี่ฉันบอกว่ามันอยู่ที่นี่มา50ปีแล้วน่ะ
あれはベツレヘム号。50 年前からあるんだってお兄ちゃんが言ってた。
50ปีงั้นเหรอใช่แล้วในตอนที่ทีมมหันตภัยเกิดขึ้นระเบิดพลังออกมานี้เนี่ยได้ทำลายหน้าที่ลาดตระเวนอยู่แถวนั้นไปเกือบ100กลางมีเพียงเบเฮเลมเท่านั้นที่สามารถลงอดทนบนเกาะนี้ได้ที่หลบภัยถูกสร้างขึ้น
大熱災の時、近くをパトロールしていた連邦艦隊がオムニアムの爆発で全滅したの。ベツレヘム号だけが島に不時着して、その残骸の周りにシェルターを建てたのよ。
รอบสิ่งนี้เหลืออยู่
あれがセリーンさんよ。
เฮ้ยนั่นเซรินเราไปกันเถอะ
行きましょ
เราก็มาคุยกับคุณเซรินเลยนะครับ
う。まあ、あんたが裏山で救助されたって子ね。
พอมาถึงตรงนี้เขาจะบอกให้เราเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ ก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเลยนะครับ
はじめまして。
ตอนนี้ก็เครื่องเริ่มทำงานแล้วครับมันจะตรวจสอบเราก่อนนะครับ ตอนนี้สภาพผมก็นี่ครับมอมแมมนิดนึงนี่แหละฮะ ก็มีฉีกขาดแค่เสื้อนิดเดียวเองครับอาติก็ไม่จำเป็นที่ต้องเหมือนเปลี่ยนก็ได้ฮะ โอเคครับครั้งนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนทั้งหน้าตาทั้งชุดและทรงผมเลยนะครับโอเค ผมจะข้ามตรงนี้ไปนะครับผมขอตัวไปปรับแต่งแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครั้งนี้ผมก็มาถึงระดับนี้ครับตอนนี้ก็มาถึงตรงนี้นี่แหละครับ ตอนนี้ผมก็ปรับแต่งเรียบร้อยแล้วครับที่เหลือก็ กดรัวๆเลยครับกดผ่านรัวๆบันทึกเรียบร้อย โอเคครับเราก็ไปคุยกับคุณเซรีนต่อเลยนะครับ
あら、
เนี่ยครับยังหล่อเทพมาดแมนเลยล่ะครับเหมือนกับคนที่ทำช่องอยู่ตอนนี้เนี่ยครับเนี่ยครับตอนนี้ก็ยังหล่อเทพมาดแมนนะครับ
やっぱり孫にも衣装。いいえ、ほら、見た目も小ざっくりしたことだし、
<laughs> โอเคครับพอมาถึงตรงนี้เราก็ตามคุณเชอรี่ไปเหมือนเดิมนะครับก็เหมือนว่าพอเราตามคุณเชอรี่ไปแล้วเราก็ต้องไปเจอเหมือนกับคนเหมือนเป็นช่างอุปกรณ์อะไรประมาณนี้มั้งครับ
無駄話はやめ。任せて。セリーンさんに気に入られたみたいね。ここは整理して、
และหลังจากนั้นเราก็ไปทดสอบอุปกรณ์แล้วก็ไปสำรวจที่ต่างๆนี่แหละครับ
シェルターに異常がないか観察するの。
ก็เนี่ยครับเนี่ยไอ้พวกบิ๊กเบิ้มตัวอ้วนนี่แหละครับเนี่ยครับบิ๊กเบิ้มตัวนี้เนี่ยฮะ ก็เขาให้เราไปทดสอบนะครับโอเคครับเราก็จะข้ามตรงนี้ไปอีกรอบนึงนะครับ พอมาถึงตรงนี้เราก็รีบไปเหมือนว่าไปเอาเครื่องจักรกลหรือมันก็น่าจะเป็นเหมือนเครื่องโดรนที่เหมือนว่าให้เราขับ หรือว่ามันจะขับเองอัตโนมัตินี่แหละครับ โดรนเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ เห็นไหมล่ะครับ เราไม่ได้ขยับอะไรเลยนะครับ เนี่ยผมไม่ได้ควบคุมมันเลยครับ มันจะขยับไปเองอัตโนมัติเลยนี่แหละครับ นี่แหละฮะ ก็ตอนนี้มันเหมือนจะพาเราไปตรวจสอบอะไรสักอย่างนี่แหละฮะ น่า
水温データ収集中。
กำลังรวบรวมข้อมูลอย่างน้ำหรือตัวอย่างน้ำนี่แหละฮะ รวบรวมเรียบร้อย
鳥に会った感想はどう？
ก็ไม่มีก็นี่แหละฮะ
しっかり捕まってね。
พอเราทำอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะ
緊張しないで。私は記録呼び出し。
ทำไปของมันเองนี่แหละครับกนา
シャーリーは先日の飛行中、川に落ちました。
เรียกบันทึกเชอรี่ตกลงไปในแม่น้ำระหว่างการบินล่าสุดของเธอ คือมันเป็นอุบัติเหตุนะสาบานได้
それはアクシデントよ。
โอ้โห ให้ตายเถอะฮะ
植生データ収集中。
ก็เป็นอย่างนี้เนี่ยกำลังรวบรวมตัวอย่างพืชครับ โอเค เราก็ได้แร่ดีไอรอนมาแล้วนะครับ หรือก็คือการตรวจสอบกำลังรวบรวมตัวอย่างของหิน
断層データ収集中。
ก็แค่นี้เนี่ยนะ นี่ครับ มันก็จะตรวจสอบอีกรอบหนึ่ง แต่อันที่จริงเราจะปล่อยลงตอนนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราเหมือนเบื่อนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองหาทางที่เหมาะๆก่อน
もう終わった？終わったら戻りましょう。
ตรงนี้นะครับ ที่เหมาะๆเลยครับนี่ฮะ
地質データ収集中。
ขอตรวจสอบเรื่องนี้แป๊บหนึ่งโอเค ตรวจเรียบร้อยแล้วครับ ผมขอเดินเอาเนี่ยนะครับ วิ่งวิ่งเลยครับ วิ่งวิ่งครับ
データサンプルはこれで十分だろう。
โอเคครับวิ่งไปเลยตัวอย่างเพียงพอแล้วทำได้ดีมาก
上出来だ。
戻っておいでよ。
กลับมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวฉันจะพาไปดูที่อื่นเป็นไง
他の場所も案内してあげる。
ตอนนี้ก็แบบนี้นี่แหละฮะ ก็ตามไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับ อ๋อ ถ้าทางนั้นน่าจะเป็นร้านเหล้านี่แหละฮะ หรือไม่ก็น่าจะเป็นร้านเหมือน โอเคครับ พอเราทำเสร็จเราก็มาหาคนคนนี้เหมือนเดิมครับ
おっと、なかなかやるな。
เยี่ยมฉันนำข้อมูลไปอัปเดตเรียบร้อยแล้ว
んじゃ、このデータをアルフレッドに届けようとするか。
หรืออัพเฟรม โอเค ตอนนี้ก็รอก่อน
とにかく、
ยังไงก็เถอะขอบใจมากนะที่ช่วยในวันนี้
今日は助かったよ。ありがとうな。
データ分析の結果、
ผลการวิเคราะห์การดื่มแอลกอฮอล์เป็นเวลานานเป็นอันตรายต่อสุขภาพโปรดบลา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 จะอะไรก็ช่างเถอะครับ
アルコールの長期にわたる過量摂取は人体に多大な悪影。
ตอนนี้ก็ขอ สรุปเลยนะกันนะครับพอเราเสร็จจากตรงนี้อีก
サニーさんを紹介してあげる。
เราก็ต้องเหมือนไปทำ quest หน้าที่ คงจะเป็นเหมือนการขนย้ายนี่แหละครับ ซึ่งเราก็ตามคุณเชอรี่ไปเหมือนเดิมนี่แหละครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาครับ เราจะมาคุยเหมือนกับพวก
シャーリー、
คุณบาร์เทนเดอร์สาวสุดสวยที่อยู่ตรงนี้นะครับ
どうしたんですか？私に何か用でも。
ก็ประมาณนี้แหละฮะ เดี๋ยวผมจะข้ามตรงนี้ไปนะครับเนื้อหาค่อนข้างยาวนิดนึงเนี่ยนะฮะ
新しい友達を紹介するね。でも、シュルのこと、
ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องรีบตามไปเลยนะครับ
お兄ちゃんに内緒よ。記録。今月シェルターで発生した事件は8 件。
ตอนนี้รีบไปช่วยคุณเชอรี่แล้วก็รีบจัดการของหรือยกของเนี่ยแหละฮะ
うち、シャーリー関連は。
พอมาถึงตรงนี้นี่แหละฮะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
似合ったら、なんでもベラベラ喋らないでよ。
ตอนนี้เนื้อหามันค่อนข้างที่จะค่อนข้างยาว
ここだよ。
โอเคครับเดี๋ยวผมจะข้ามตรงนี้ไปนะครับ
これが私たちの転送ゲート。
ตอนนี้ก็จะถึงเวลาที่เราเหมือนต้องไปยกของแล้วนะครับ นั่นก็คือก้อนสี่เหลี่ยมนี่แหละครับ เราต้องเหมือนว่ายกขึ้นแล้วจากนั้นเราก็ต้องโยนเข้าไปที่แก่นพลังงานนี่แหละครับนี่แหละครับ แก่นพลังงานนี่ครับชูด โดนลูกเป้าแล้วครับ โดนได้เฮดเชดอ้าวต้องพูดโดนได้ประตูเลยมากกว่าครับ <laughs> ลงประตูแล้วครับ ที่เหลือก็รอนี่แหละครับ ว่าแต่ฉันก็ไปทำอะไรก็ทำอะไรไม่ได้เนี่ยครับ ปล่อยไปเถอะฮะ ตอนนี้คุณเชอรี่เหมือนกำลังเข้าไปนะครับ หรือก็คือประตูนี่แหละครับ การค้นพบรอยแยกของมิตินี่แหละฮะ เธอคนนั้นจะลองเข้าไปในมิตินั้นก่อนนะครับ แต่พอเข้าไปตรงนี้เราก็จะเจอศึกมหากาพย์ตรงนี้นี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งฮะ ฮ่า ก็ประมาณเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะเนี่ยครับเชอรี่กำลังไปครับ ทุกอย่างเรียบร้อยดี ฉันอยู่ที่ท่าเรือเบเจลและ ว่าไปทำอะไรที่นี่เนี่ยไปให้ไกล จากฉันนะมาแรง
ฉันเกลียดพวกแมลง
ตรวจพบหน่วยศัตรู นี่ครับม่านพลัง กำลังกดของหรือโอนข้อมูลอาวุธมาให้เราครับ นี่ครับ เป็นมีดสั้น2คู่ครับนี่ชิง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 โอ้โหเมื่อกี้ อ๋อพอเราโจมตีเรื่อยๆมันจะปล่อยสถานะฮะเหมือนว่ามันจะปล่อยเหมือนสามารถไปถึงเอาเดี๋ยวฮะเราสามารถเปลี่ยนอาวุธได้ครับ แต่อันนี้ดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนอาวุธได้ถึงประมาณตั้ง2อาวุธเลยครับ เฮ้ย คำเตือนตรวจพบพลังงานที่ปรปักษ์และพลังงานสูงนะแต่ก็ อัปเดตอาวุธกดอาวุธ อัปเดตนี่ครับเนี่ยฮะกดก็ประมาณนี้นะครับ เราต้องเลือกครับนี่ฮะเราก็เพิ่มเลยครับเลเวล5เอามานี่นี่ครับฟัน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 จริงๆเอาหลบหลบก่อน นี่ครับนี่ครับชิงชิงนี่นี่นี่ฟับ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 นี่ครับนี่ไงนี่ครับเปิดนี่ครับเปิดเมื่อกี้อันติหรือเปล่านะไม่แน่ใจฮะเมื่อกี้ผมถูกโจมตีเลยไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายโอ้อาจารย์ <laughs> เมื่อกี้โดนอีกแล้วฮะ นี่ครับตายแล้วครับโอเคครับโอ้ยโดนระเบิดเลเวล5แล้วฮะ โอเคครับเราก็พอต่อสู้เสร็จเราก็รีบไปหาคุณเชอรี่เลยนะครับ โอเคครับ พอมาถึงตรงนี้เราก็จะถามคุณเชอรี่นะครับ ว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า แต่พอเรามาถึงจุดนี้
もう大丈夫。
เขาก็ต้องพาเราเหมือนไปอีกที่นะครับ
全部片付けた。
เดี๋ยวผมจะทำเขาเหมือนว่าจะพาเราไปเหมือนว่าตรวจเช็คสภาพหรือว่าไปตรวจหอคอยนี่แหละครับ เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วนะครับ รอสักครู่นะครับเนี่ยฮะพอเรามาถึงตรงนี้เราก็จะไปคุยกับ คนที่เป็นเหมือนว่าผู้สำรวจหรือว่าผู้ตรวจการหรือผู้เหมือนเวรเฝ้ายามอะไรอย่างนี้แหละครับ หรือพวกที่เหมือนไปลาดตระเวนนี่แหละฮะ เนี่ยฮะคนนี้ครับนี่คนนี้มีชื่อว่าฟรานนะครับนี่ครับกำลังสนทนากับคุณเชอรี่ของเราอยู่นะครับ น้องเชอรี่สุดสวยน่ารักคนนี้นี่นะแหมช่างน่ารักอะไรขนาดนี้เนาะ พอมาถึงตรงนี้ครับเขาจะสั่งเสียว่าอยู่ที่นี่แล้วอย่าก่อเรื่องนะตกลงนะไม่ต้องห่วงคุณรู้จักฉันดีนี่ นี่นะฮะแต่ก็ก่อเรื่องอยู่ดีนี่แหละครับก่อยังมหาสุดยอดเลยนี่แหละครับ กำลังเชื่อมต่อข้อมูลนี่แหละครับพอเรามาถึงตรงนี้นะครับตรงหอคอยนะครับ เราก็ เนี่ยฮะมันก็จะเป็นตามที่ท่านผู้ชมเห็นนี่แหละครับ มันจะปลดปล่อยสถานะแผนที่ของเราเนี่ยแหละครับเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยจะปลดปล่อยสถานะตรงส่วนหอคอยตรงแถวนี้นี่แหละฮะ แต่คงปล่อยได้แค่ที่เดียวเนี่ยครับส่วนที่เหลือน่ะดูเหมือนว่าเราต้องเหมือนไปตามเหมือนว่าพวกทางภารกิจน่าจะปลดล็อกให้เรานะครับถ้าเท่าที่ผมลอง ที่ผมรู้มาจนถึงตอนนี้นะครับก็เล่นตามที่อันนั้นเลยฮะ พอเราทำอะไรเรียบร้อยตรงนี้เราก็จะคุยกับไอ้เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ก่อนเนี่ยครับเนี่ยมันชื่อว่า Scrapper นะครับเนี่ยครับมันจะให้เราไปต่อสู้ในวงกลมนั่นแหละครับ ก็ประมาณที่เขาจะให้เรารีบไปจัดการภารกิจให้เรียบร้อยก่อนนะครับ พอถึงจุดนี้ผมก็เหมือนว่าจะเผลอตัดตรงส่วนที่สำคัญไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูตรงนี้นะครับเนี่ยครับดูนี่นะครับ นี่ นี่ครับกระโดดลงไป นี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับไอพ่นเนี่ยแหละครับอันที่จริงมันจะบอกเราตั้งนานแล้วละครับแต่ผมเผลอตัดตรงส่วนหนึ่งไปครับ นี่แหละฮะนี่ไอพ่นเนี่ยครับมันจะเป็นไอพ่นมาให้เราเนี่ยครับเนี่ยฮะ คล้ายๆเลยนี่แหละครับเหมือนกับเกมไหนเกมหนึ่งเนี่ยครับที่ชื่อว่า Genshin Impact นี่แหละครับแต่ว่ามันจะเปลี่ยนจากปีกอันนี้จะเป็นไอพ่นแทนนะครับเนี่ย นี่แหละฮะ เรากำลัง แต่ เมื่อกี้เหมือนว่าเราก็ต้องกำจัดผู้ ศัตรูหรือมั้งครับนะถ้าจะไม่ผิด ช่างมันก่อนเถอะครับตอนนี้ผมก็พาท่านผู้ชมไปสนุกเลยครับเนี่ยครับเนี่ยฮะในวงช่องนี้เลยนะครับเนี่ยเอาไปครับครั้งนี้ไปสนุกเลยนี่ครับ นะฮันแน่ฮันแน่มานี่แล้วครับนี่โอ้โหมันเตะบอลกันอยู่เอานี่ครับรับเสิร์ฟ นี่แล้วก็นี่ไงครับตูประตูเอาไปโดนที่เขาแทน ซืด เย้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 เฮ้ยเจ้าพวกนั้นมันมาที่นี่ได้ยังไงอ่ะ เอาตายแล้วครับโอ้โหบอสครั้งนี้หนุ่มเหมือนท่าทางจะเป็นตัวหุ่นยนต์นะครับเนี่ยแต่มันเหมือนให้พูดเหมือนแรดเลยเนี่ยแหละครับแต่ก็ช่างมันเถอะฮะ นี่ครับมาเปิดนาทีอีกรอบนี่ครับนี่ไงนี่ครับนี่ทวิงเลยครับ โอ้ตายโอ้เกือบโอ้เฮ้ยนี่นี่นี่พวกเจ้าจิ๊กจิ๊กจิ๊กนี่นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่นี่นี่ไงครับนี่ไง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 นี่ครับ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 กระโดดแล้วก็ปึ้มเข้าให้ โอเคครับ ก็แนวนี้เลยเนี่ยแหละครับ พอจัดการเสร็จเราก็ไปคุยกับคุณสแคปเปอร์ต่อนะครับ พอถึงตรงนี้เราก็ จบภารกิจตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ นี่ครับเนี่ยครับจะมีทีเด็ดอย่างหนึ่งมาให้ท่านผู้ชมเห็นอีกนะครับ เนี่ยครับ ดูทางนี้นะครับนี่ฮะ นี่สแคปเปอร์มันก็เริ่มทำระบบอะไรบางอย่างหรือก็คือเหมือนจะเป็นระบบฮีโร่นะครับ เหมือนเป็นการสุ่มกัญชานี่แหละครับหรือง่ายๆคือสุ่มเพื่อเอาฮีโร่นี่แหละครับ ไฮไลท์กำลังทำงาน โอ้ ยอดได้รับอนุญาตให้เผยแพร่ข้อมูลชิปข้อมูลของคุณ สร้างลิงก์เชื่อมต่อไปยังฐานข้อมูลซีคาเบอร์ครับ กำลังร้องขอสิทธิ์เผยแพร่ข้อมูล นี่ครับกำลังมาแล้วครับเนี่ยอนุมัติให้ปล่อยข้อมูลแบบอาวุธไฮพลอตแล้วครับ เนี่ยครับจะมีทั้งตัวผู้หญิง แล้วก็ตัวผู้ชายนะครับเนี่ยฮะ จะเป็นค่อนข้างเหมือนเป็นอุปกรณ์ไฮเทคเลยเนี่ยแหละครับ เราได้รับแล้วครับ ก็กดไปตรงนี้นี่แหละครับ นี่ครับนี่ครับ มันกดได้เราสุ่มสุ่มหน่อยสิครับ นี่ผมจะได้อะไรครับเนี่ย โอ้ไฮเทคมากครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมไฮเทคโคตรนี่ นี่ครับเราจะได้อะไรนะครับ นี่ครับจะเป็นตัวอะไรกันนะ โอ้สีม่วงครับ ออกสีม่วงไม่ออกสีเหลือง โอ้ ท่าทางจะเป็นตัวถือหอกครับ เป็นผู้หญิงซะด้วยฮะ โอเค พอเราได้ตรงนี้เสร็จ เราก็ไปติดตั้งอาวุธนะครับ หรือก็คือสวิตช์นี่เองนี่แหละฮะ โอเค กดใช้เลยครับผม นี่ครับซิสมาครับ หรือง่ายๆคือระบบตัวละครที่เราสามารถเปลี่ยนเป็นตัวละครอื่นได้ หรือเราจะใช้ตัวละครที่เราสร้างก็ได้ครับ ก็แล้วแต่ที่เราจะเล่นนี่เลยนี่แหละฮะ เนี่ยพอจากการต่อสู้แบบ partner ของอุปกรณ์ พวกเราได้รับอนุมัติให้ลงในโมดูลครับแล้วครับ หรือไม่ก็มันอาจจะเป็นเหมือนว่าลงข้อมูลในระบบของเรานี่แหละครับ โอ้ มันขึ้นเป็นเหมือนว่าดาวเลยครับเนี่ย โอ้โหเขาทำมาได้เอฟเฟกต์ได้ค่อนข้างดีมากเลยละครับ ครั้งนี้ โอ้โห แถมเอามาลงในโทรศัพท์ด้วยนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันครับว่าเกมนี้เปิดตัวนานหรือยัง ถ้าเปิดตัวนานแล้วก็ท่านผู้ชมหลายคนคงจะรู้จักนี่แหละครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ยครับ ตัวโอ้สวยเลยครับนี่เห็นไหมครับ เอ็กโคชื่อตัวละครครับ โอ้โอเคครับไหนลองเปลี่ยนสิครับนี่ ผมขอลองหน่อย โอ้เปิดใช้งาน แต่ผมขอไม่ใช้ก็แล้วกันครับ ผมขอใช้ตัวละครของตัวเองเนี่ยแหละครับ เพราะว่ามันหล่อมาดเข้มอย่างเทพมาดอยู่แล้วนี่แหละครับ <laughs> โอเคครับ ครั้งนี้ผมขอรับอุปกรณ์ก่อนนะครับ หรือง่ายๆก็คือรับเครื่องอุปกรณ์นี่แหละฮะ นี่ครับได้แล้วครับ นี่ได้มาแล้ว นี่ครับเนี่ยฮะ พอเราเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ๆเนี่ยครับ มันจะมีเหมือนให้แจกของให้เราฟรีด้วยนะครับ เนี่ย ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะ พอเราเพิ่งเข้าดาวน์โหลดเข้ามาใหม่ เขาก็จะแจกของให้โคตรครั้งนี้ค่อนข้างที่จะค่อนข้างเหมือนคุ้มมากเลยนี่แหละครับ <coughs> นี่ครับคุ้มมากเลยฮะนี่โอเค <coughs> โอเคเนี่ยครับนี่รับของรับของแน่นอนครับสายฟรีอย่างผมก็ไม่พลาดที่จะรับของอยู่แล้วครับนี่ครับเอาเลย นี่ login ประจำวันครับนี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือน login ประจำวันนะฮะเนี่ย อาจจะฮะโอเคอันนี้ก็เหมือนเป็นเหมือน quest ให้เราทำนี่แหละฮะ ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วผมขอไปลองสุ่มหน่อยนี่ผมยังกดเข้าหาไม่เจอโอ้ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยว ผมจะกดเข้าไปหาไอ้ที่ค่อนข้างเขาให้สุ่มเนี่ยนะฮะกดตรงไหนเนี่ยเอาเฮ้ยผมหลงแล้วครับนี่หลงแล้วโอ้ยเนาะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงฮะรอแป๊บนึงฮะอันนี้ตรงไหนเนี่ยโอ้ย ไม่ใช่ ร้านค้าและร้านค้า ในที่สุดก็กดเข้ามาได้แล้วครับโอเคครับโอเคครับสุ่ม10ไปเลยครับเนี่ยครับของมันแจกทั้งที นี่ครับนี่รอเลยครับ นี่ครับออกของอะไรบ้างครับไหนดูสิครับนี่อาวุธครั้งนี้โอ้โหขึ้นมาโอ้โหสีม่วงอีกแล้วครับผมโธ่ เฮ้ยงั้นขอข้ามเลยได้ไหมเนี่ยโอ้ไม่ไหวไม่ไหว โอ้อันนี้ก็ได้ธนู อันนี้ก็ได้ธนูอีกครับโอ้โห ได้ธนูอีกแล้ว ได้เกลือสุดๆอันนี้ก็ได้ธนูด้วยครับ โอเคครับนี่ครับสีม่วงก็ระดับ SR นะครับ ก็โอเคก็ถือว่าใช้ได้ครับ โอเคเอ้ยออกสักทีสิ โอ้ผมลืมกดข้ามเนาะ ไม่เป็นไรครับเอาอีกรอบหนึ่งครับนี่ครับกดเลย คราวนี้ขอข้ามครับไหนดูสิ เอาโอ้โหได้สีม่วงเอ็กโคอีกแล้วครับ อีกรอบนึง นี่แหละครับครั้งนี้ใกล้จะหมดแล้วครับนี่ครั้งนี้กดเลย อีกแล้ว <gasps> ได้สีเหลืองนะครับได้สีทองแล้วเจ๋ง ระดับ SSR โอ้ต้องอย่างนี้สิต้องอย่างนี้สิ นี่ได้แล้วครับโอเคกดอีกรอบหนึ่งครับถือว่าเป็นการสุ่มอย่างละครเล่นๆนะฮะ อ้าวได้ SR แถมเป็นตัวละครที่ ยังได้มาใหม่ด้วยโอเคไหนเรากดอันนี้ต่อสิฮะว่ามันจะได้ไหม กดตรงนี้นี่ครับนี่มันจะเปิดประตูแล้วก็ โอ้ในเกลืออีกแล้วครับอีกรอบหนึ่งอีกรอบ จริงเนาะมันได้แค่ครั้งเดียวนี่โอเคครับ ก็สำหรับเกมนี้ก็จะมีประมาณนี้นี่แหละครับที่เรากดนี่แหละฮะของแจกฟรีครับพอเราเพิ่งเข้ามาใหม่แรกๆช่วงแรกๆเนี่ยฮะมันก็จะได้ประมาณเท่าที่ท่านผู้ชมเห็นนี่แหละครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้แก่ช่องเราเนี่ยนะครับงั้นต้องขอกล่าวลาและสวัสดีท่านผู้ชมครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ลงคลิปช้าด้วยนะครับงั้นไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายนะดีจ้าบ๊ายบายครับจุดเจาะ อ๋อแล้วก็ก่อนไปต้องขอให้พวกคุณดูหน้าหล่อเหลาของผมก่อนนะครับ เฮ้ย โอเคครับโอเคครับ ผมหมดมุกแล้วครับ งั้นไว้เจอกันคราวหน้านะครับ งั้นบ๊ายบายครับท่านผู้ชมครับ บ๊ายบาย